ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมา ดูดวงให้กับชาวธาตุน้ำนะคะ ในหัวข้อที่ว่าคุณรู้บ้างไหมว่ามีใครแอบ สนใจคุณอยู่นะคะ ในตรงนี้เนาะ แต่ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะมาดูพลังงานตัวตนของคนของคุณ คนคนนั้นก่อนนะคะ ว่า เขาคนนั้นคือใครก่อนนะคะ เขาคนนั้นคือใคร นี่คือเขาคนนั้น อันนี้คือคุณนะคะ จิตใจและความรู้สึกของเขาคนนั้นนะคะ คือในตรงนี้นะคะ เรามองเห็นถึง การที่ว่า ตัวเขาคนนี้นะคะ ได้ผ่านอะไรมามากมาย หรือได้มีบททดสอบการเรียนรู้หรือ เส้นทางที่หลากหลายมาในตรงนี้นะคะ ได้มีบทเรียน ได้มีการ เหมือนกับผ่านบททดสอบหรือ อะไรต่างๆนานามามากมายเนาะ ประสบการณ์ชีวิตอะไรตรงนี้มามากมาย แล้วก็ตรงนี้นะคะ เขามีความรู้สึกว่าตัวคุณนั้นคือ เหมือนบุพเพสันนิวาส เหมือนเป็นลักษณะอาการเหมือนกับว่าพบ ปุ๊บ ถูกใจ แต่อาจจะยังไม่ชอบเลยนะคะ ในตรงนี้นอกจากลักษณะอาการที่ดูเหมือนกับว่าถูกใจนั่นแหละ แต่ว่าจะยังไม่ได้รักเลย อาจจะยังไม่ได้ชอบเลยตั้งแต่แรกนะคะ แต่อาจจะถูกใจแล้วแหละว่าคนคนนี้แหละมีเซนส์ว่าโอเคแหละ เคมีเข้ากัน แต่ยังไม่ถึงกับขั้นชอบในตอนแรกนะคะ แต่ในตรงนี้เขามองว่าเขากับคุณน่ะ ดูเหมือนจะไปกันได้นะ แต่จะต้องใช้ระยะเวลา เพราะว่าด้วยความที่คุณยังไม่เข้าใจเขาหรือยังไม่รู้จักเขาในตรงนี้ดีมากพอ มันจึงจำเป็นที่จะทำให้คนทั้งคู่นั้นเปิดใจยอมรับ หรือจำเป็นจะต้องเรียนรู้ซึ่งกันและกันในตรงนี้ แต่ตัวเขาเองเขามีความพยายามนะ มีความพยายามที่จะ ทดสอบหรือเรียนรู้หรือศึกษาในตัวตนของคุณ หรือพยายามที่จะปรับความเข้าใจหรือทำความเข้าใจในตัวตนของคุณ เขาคนนี้นะคะ ได้มีการที่ดูเหมือนกับว่า ปรารถนารอคอยที่จะได้พบเจอคนอย่างคุณ นะคะ ส่วนในตัวตนของคุณนั้นก็อาจจะมีการเหมือนกับเฝ้ารอมาอย่างเนิ่นนานแล้วว่าเมื่อไหร่ฉันจะได้เจอ และเขาคนนี้นั่นแหละนะคะ มาไขข้อข้องใจให้กับคุณ แล้วเราจะมาดูกันนะคะว่า เขาคนนั้นของคุณนะคะ เขาคนนั้นของคุณนั้นเกิดในวันอะไรและ เป็นใครกันมาบ้างนะคะ ในตรงนี้นะคะเราเห็นถึง Ace of Swords นะคะ ก็คือชาววันพฤหัสเนาะ แล้วส่วนในฝั่งของคุณอาจจะเป็นไปได้ก็คือ ชาววันพฤหัส เดี๋ยวสักครู่นะ ชาววันศุกร์นะคะ ของคุณเป็นชาววันศุกร์นะ ของเขามีชาววันพฤหัสอยู่ในตรงนี้นะคะ ชาววันพฤหัสแล้วก็ชาววันศุกร์นะ หรือเป็นผู้ที่เกิดวันเสาร์ก็ได้ในตรงนี้นะคะ เกิดขึ้นได้นะ ในตัวตนนะคะ ในพลังงานตามนี้นะคะ แล้วก็ใน ฝั่งของคุณฝั่งของเขานะคะ มีชาวธาตุลมนะ มีชาวธาตุดินนะคะ แล้วก็ในฝั่งของคุณในตรงนี้ก็มีชาวธาตุลม มีชาวธาตุไฟ นะคะ ประมาณนี้นะ ที่เรามองเห็น ก็จะมีพลังงานประมาณนี้ สำหรับ ความรู้สึกของเขา แล้วก็ความรู้สึกของคุณ และความสัมพันธ์ในครั้งนี้นั้นจะเป็นอย่างไรต่อไป ความสัมพันธ์ในครั้งนี้จะเป็นอย่างไรต่อไป ในฝั่งของเขาได้ Two of Cups Nine of Cups King of Swords Three of Swords Nine of Swords Ace of Swords มีแต่ชาวธาตุไฟ ถ้าชาวธาตุลมนะคะ นี่ชาวธาตุไฟขึ้นแล้วนะคะ Nine of Wands ในตรงนี้นะคะ ความสัมพันธ์ในครั้งนี้จะเป็นยังไงต่อไป ในฝั่งของเขาจะเริ่มมีความรู้สึกที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ ในฝั่งของเขานะ จะมีความรู้สึกที่เพิ่มมากขึ้น แล้วก็มีความรู้สึกว่า เอ๊ะ ฉันกำลังเป็นอะไรอยู่ ฉันกำลังรู้สึกอะไรอยู่ และสิ่งที่ฉันเป็นอยู่ในตรงนี้คืออะไร ทำไมฉัน ทำไมฉันมีความรู้สึกเหมือนกับว่าทุกสิ่งทุกอย่าง มันดูเปลี่ยนไปความรู้สึกเปลี่ยนทุกอย่างเปลี่ยนนะคะจะเป็นความรู้สึกนั้นนะจะเป็นความรู้สึกเหมือนกับว่าเอ๊ะฉันชอบเขาเหรอ ยังไงนะ แล้วเขาก็มีการคิดมีการคำนวณเพราะว่าในความรู้สึกของเขาในฝั่งของเขาในตรงนั้นได้เพิ่มขึ้นแล้วส่วนในฝั่งของคุณมีความรู้สึกเหมือนกับว่าเอ๊ะฉันจะเอายังไงดีเขาจะเข้ามาจริงใจไหมเขาจะเข้ามาจริงหรือเปล่า แล้วเขาจะรู้สึกยังไงกับเรา ในทางนี้คือยังสับสนในความรู้สึกอยู่เลยแต่ในของคุณในตรงนี้ก็คือ เขาจะจริงไหมเขาจะเข้ามาจริงจังไหมเขาจะเข้ามายังไงเขาจะมาเล่นๆหรือเขาจะเข้ามาสานความสัมพันธ์ จะเอายังไงดีฉันจะชัดเจนดีไหมในฝั่งของคุณนะคะ แล้วเรามาดูกันต่อไปนะคะว่าจะเอายังไงดีในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ จะเป็นยังไงต่อไป เดี๋ยวความสัมพันธ์ของคุณและเขาในตรงนี้นะคะ จะได้มีการ ปรับความเข้าใจจะมีการเหมือนกับว่าจากที่คุณนั้นอาจจะมีการแชทกันหรือห่างไกลกันในตรงนั้น จะมีการพูดคุยกันมากขึ้นแล้วก็ถ้ามีโอกาสได้เดินทางมาเจอกันหรือพบเจอกันได้ในตรงนี้ นะคะก็จะได้มีโอกาสได้พบเจอกันนะคะเราก็ได้มีการ พูดคุยเคลียร์เปิดใจกันสานความสัมพันธ์กันนะคะได้มีการตกลงต่อรองอะไร บางอย่างกันซึ่งกันและกันนะคะในความรู้สึกของเขาในตรงนี้อาจจะเป็นชาวต่างชาตินะคะที่อยากที่จะมาพบเจอคุณส่วนตัวคุณเองนะคะ ในตรงนี้อาจจะบ่งบอกถึงชาวต่างชาติหรือเป็นบุคคลที่จำต้องเดินทางมาเจอกันนะคะในตรงนี้เนาะอาจจะมีเหตุการณ์ที่ต้องเดินทางตลอดเวลาแล้วก็มีเหตุที่ต้องเดินทางมาเจอกันก็เป็นได้นะคะส่วนตัวคุณเองนั้นมีความรู้สึกเหมือนกับว่าเอ๊ะความรู้สึกนี้ความสัมพันธ์นี้เพิ่งเริ่มต้นเพิ่งก่อเกิดแต่ทำไมรู้สึกผูกพันจังทำไมรู้สึกเหมือนกับ ทุกอย่างมันรวดเร็วทุกอย่างมันเป็นไปในทิศทางที่ ไม่คาดคิดว่าจะเร็วขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่คิดว่ามันจะเป็นไปได้ด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่ามันสามารถเป็นไปแล้วมันกำลังเดินหน้าเดินทางไปสู่ทิศทางที่ กำลังจะประสบความสำเร็จนะคะและความสัมพันธ์ในครั้งนี้นั้นจะยังไงต่อไป บอกได้เลยนะคะว่าความเหน็บหนาวความผิดหวังความเศร้าใจอะไรทุกอย่างนั้น มันจะมลายหายไปทุกสิ่งทุกอย่างเขาคนนี้จะมาทลายกำแพงในใจของคุณหรืออุปสรรคหรือสิ่งที่คุณนั้นเคยพบเจอหรือคุณวิตกกังวลหวาดระแวงอยู่ในตรงนี้นะคะเขาจะทำให้คุณนั้นมั่นคงมากขึ้นแล้วก็ดำเนินเดินหน้าไปกับเขาหรือเริ่มต้นชีวิตใหม่นั่นเองนะคะเขาจะมาเปิดโลกทัศนคติให้กับคุณใหม่ แล้วในตรงนี้เรามองเห็นถึง ชาวธาตุดินเนาะเดี๋ยวเราจะดูให้นะ ชาวธาตุดินนะคะเดี๋ยวเราจะรวบรวมให้แต่ละธาตุนะ มีชาวธาตุดินมีชาวธาตุน้ำเนาะ เด่นๆเลยคือในตรงนี้เป็นชาวธาตุลมนะคะเด่นๆคือชาวธาตุลมชาวธาตุไฟนะคะที่เห็นอยู่ในตรงนี้เนาะ ส่วนเขาคนนี้นั้นมีโอกาสสูงที่เขานั้นจะเป็น ชาวธาตุลมได้สูงนะคะมีชาวธาตุไฟ เข้ามาแค่ประปรายเท่านั้นนะคะ นอกนั้นก็คือจะเป็นชาวธาตุลมทั้งนั้นเลยนะคะชาวธาตุลมเนาะ แต่ว่าก็มีเปอร์เซ็นต์สูงที่เขานั้นจะมี ชาวธาตุลมลัคนาธาตุไฟก็ได้นะคะมีธาตุดินในฝั่งเขาด้วยในตรงนี้นะคะ แล้วเขาคนนี้มีเปอร์เซ็นต์มีโอกาสสูงนะที่เขานั้น จะสามารถเกิดได้ในวันพฤหัสเนาะอันนี้คือตอกย้ำครั้งที่2นะคะ แล้วก็ มี วันพฤหัส พฤหัสได้นะคะแล้วก็วันเสาร์ได้ แล้วก็มี วันพฤหัสนะคะส่วนใหญ่แล้วจะเป็นวันพฤหัสเนาะในตรงนี้นะคะที่เรามองเห็นนะคะส่วนใหญ่แล้วก็จะมีวันพฤหัส วันพฤหัสซะส่วนใหญ่ แล้วก็มี ไฟนะคะ Five of Wands เนาะ Five of Wands ตรงนี้บ่งบอกถึงชาววันเสาร์ ชาววันเสาร์ชาววันอังคารได้นะคะ แล้วก็อันนี้คือThree of Pentacles นะคะ วันอังคารเนาะ แล้วก็ Nine of Cups Nine of Cups ในตรงนี้บ่งบอกถึงชาววัน พฤหัสนะคะ ชาววันพฤหัสนะ ชาววันพุธ อันนี้คือ Five of Pentacles นะคะวนบทของชาววันพุธนะคะพุธพฤหัสนะที่เด่นๆขึ้นมาที่เห็นในตรงนี้นะคะ แล้วก็ Seven of Swords วันจันทร์ได้นะคะเพิ่งออกมานะในตรงนี้นะคะ โอเคนะคะ แล้วก็มีอะไรเนี่ย Seven นะคะ Seven วันจันทร์นะ Seven of Swords วันจันทร์นะคะในตรงนี้เนาะเท่านี้นะคะที่เด่นๆก็คือจะเป็นวันพฤหัสเนาะชาวธาตุลมวันพฤหัส มีลัคนาธาตุลมหรือมีราศีธาตุไฟหรือลัคนาธาตุลมก็ได้หรือราศีธาตุลม กุมตุลเมถุน หรืออาจจะมีลัคนาธาตุไฟเมษสิงห์ธนูก็ได้นะคะในตรงนี้ก็แล้วเราไปดูกันนะคะว่า คำแนะนำนะคะคำแนะนำจากไพ่ Romance Angel กำลังจะบอกอะไรกับคุณนะคะ Worth waiting for นะคะให้คุณรอนะรอนิดนึงนะคะทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะ ประทานให้กับคุณแล้วเนาะในตรงนี้นะคะทุกสิ่งทุกอย่างนะคะให้คุณนั้นปลดปล่อย ด้วยความสุขของคุณให้คุณนั้นมีความสุขไปเลยอย่าไปเคร่งอย่าไปเครียดอย่าไปจดจ่อในการเฝ้ารอในตรงนี้นะคะก็คือโฟกัสสิ่งที่คุณนั้นสมควรที่ทำหรือโฟกัสที่ ชีวิตของคุณนะคะในตรงนี้เนาะและทุกสิ่งทุกอย่างมันจะดำเนินเดินหน้าไปอย่างราบรื่นเป็นไปในทิศทางที่ดีนั่นเองนะคะ Whisper นะคะเสียงกระซิบภายในใจของคุณนะ แล้วก็ Awakening ตื่นรู้ Soul Name ก็คือไม่ว่าเสียงข้างในคุณนั้นจะเรียกร้องอะไรก็ตามให้คุณนั้นดูว่ามันเป็นไปได้ไหมมันความจริงคืออะไรแล้วคุณก็ ให้ทำให้เรียกร้องให้ทำไปตามสิ่งที่คุณนั้นต้องการอย่างเช่น คุณมองว่าการที่เขานั้น บอกให้คุณไปหรือเสียงภายในใจบอกให้คุณเดินทางไปหาเขาตรงนั้นแต่ความเป็นจริงแล้วไปไม่ได้เราก็ต้องมองดูว่าเรานั้นไม่สามารถไปได้ในตรงนั้นเพราะอะไร แล้วก็ไปได้ไม่ได้ยังไงในตรงนี้นะคะก็คือให้ดูนะแต่ถ้าเรานั้นสามารถไปได้แล้วภายในใจเรียกร้องในตรงนี้ก็โอเคเลยนะคะโอเคเลยก็คือความเป็นจริงสามารถไปได้เราก็ไปเลยนะคะสามารถทำได้แต่ถ้าความเป็นจริงบอกว่าไม่ได้ในตรงนี้ก็คือ ก็ทำตามความในใจของเรานะว่า โอเคเราอยากจะไปแต่ว่าไปไม่ได้ก็ไปไม่ได้ก็คือ เราก็ต้องดูก่อนว่าคือไปไม่ได้ก็คือ ก็คือไม่ควรที่จะไปอะไรประมาณนี้นะคะ ก็คือควรที่จะรออยู่ตรงนี้ เพราะว่าหน้าไพ่ตรงนี้บอกให้รอ เราก็ควรที่จะรอนะคะ ถึงแม้ว่าในใจเราจะเรียกร้องว่าเฮ้ยเราสมควรที่จะไปนะ เราสมควรที่จะ เดินทางอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราไปไม่ได้ เราก็ควรที่จะรอก่อน รอแล้วก็ทำใจให้สบาย รอด้วยความที่ มีความหวังในตรงนี้นะคะ มีความสุขกับตนเองด้วยนะคะ ไม่ควรที่จะครุ่นคิดหรือเครียดซีเรียสในตรงนี้เนาะ โอเคนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็กดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันและกันในตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ ถ้าหากมีอะไรที่ต้องการที่อยากจะเสนอหรือพูดคุยนะคะ สามารถพูดคุยกันได้เนาะ คอมเมนต์กันได้นะคะ ถ้าพี่หมอเห็นหรือ แบบสะดวกในการที่จะเข้าไปตอบในตรงนี้ หรือมีเวลาว่างในตรงนี้นะคะ ก็จะเข้าไปตอบเนาะในตรงนี้นะคะ ก็โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ